ไม่เอา เพราะว่าไอ้สายไฟที่มันผ่านที่แปลงหนึ่งเนี่ยเขามีปัญหากันเขาไม่ให้สายไฟเขาผ่าน มันก็เลยอ่ะ off
สวัสดีครับ พบกับผมดนจากช่อง Captain DIY นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมนะครับเอ่อ Convenient Grand นะครับ อยู่แถวๆลาดกระบังเนี่ยนะแล้วก็มาเช่าสถานที่เขานะครับสำหรับจัดอบรมนะ เนื่องจากว่าเอ่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิด สิบเก้า นะหลายระลอกมากเลยนะครับทำให้อาชีพ ผู้ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็นนักบินนะครับ หรือว่าลูกเรือนะครับ หรือว่า ground staff ทั้งหลายเนี่ยได้รับผลกระทบกันบางคนก็ถูกลดเงินเดือน บางคนก็ถูกพักงานนะครับ บางคนก็ถูกให้ออกจากงานเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันนานมากแล้วก็ตรงเนี้ย ต้องบอกว่า ก็ไม่ค่อยได้รับการดูแลหรือได้รับความช่วยเหลือเท่าไหร่นักนะครับ ก็หลายคนก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ไม่มีที่พึ่งไม่มีทางออกนะครับ ก็ต้องอยู่บ้านเฉยๆบ้าง หรือว่าไปทำอะไรที่บางทีอาจจะไม่ได้รู้สึกมีความถนัดหรือว่าไม่สามารถทำได้เนี่ยนะครับผมก็เล็งเห็นว่าเออตรงส่วนที่เราทำเรื่องของ Solarcell อยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะพอมีประโยชน์บ้างก็เลยไปประกาศนะครับ ในกลุ่มคนที่รู้จักนะครับ ที่เป็นทำเกี่ยวกับอาชีพทางด้านสายการบินนะครับ ไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นนักบินหรือว่าเป็นลูกเรือนะ ก็วันนี้นะครับก็ จัดอบรมนะครับ ก็คือเป็นฟรีเลยนะ ฟรีอบรมฟรีเลยวันนี้เกี่ยวกับเรื่องระบบ Solarcell เบื้องต้น เพื่อให้เขามีความรู้เบื้องต้น แล้วก็จะเน้นไปในเรื่องของการ เทคนิคในการที่จะไปติดต่องานนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ วันนี้ก็น่าจะพอมีประโยชน์บ้าง วันนี้เราได้พี่วิชัยนะครับ จากบริษัทการไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์นะครับ มาช่วยเป็นวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะ ก็จะมาช่วยแนะนำให้วันนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับ
แต่เขามีความเชี่ยวชาญในการเล่นเกมมากเลย วันๆอยู่กับเกมทั้งวันนะครับ คุณพ่อคุณแม่จริงๆมีธุรกิจนะครับ มีธุรกิจ เป็น off grid off grid hybrid bridge กับเครื่องปั่นไฟ อ่าไม่มีไฟการไฟฟ้า สมัยก่อนเขาก็ดึงดึงไฟจาก หมู่บ้านข้างเคียงมา ดึงมา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะสำหรับเรื่องการอบรมโซลาร์เซลล์ให้กับ นักบินแล้วก็ลูกเรือของสายการบินนะครับที่อาจจะประสบปัญหาในช่วงโควิดที่ผ่านมานะก็ให้ดูบรรยากาศไปแล้วนะครับก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับที่เขาจะนำเอาไปปรับใช้แล้วก็อาจจะสร้างเป็นอาชีพในอนาคตได้นะครับก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe คลิปนี้แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะครับ อยากให้ถึง สองพัน สักทีนะครับกดช่วยกดไลค์หน่อยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ